Slowly kisses passing by the river.
สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผม TON_CR นะครับ วันนี้ผมจะมาแจก mod จบภารกิจเนาะ ตอนนี้ดูใน map นะครับ นี่มันก็จะมีพื้นที่อยู่แค่นี้นะ แล้วผมจะไปสอนลง วิธีทำให้มันปลดล็อกหมดนี่นะ โอเค เดี๋ยวไปดูวิธีลงกันก่อนเลยนะ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็จะมาสอนลงนะ ก็กดเข้าไปตรงคำว่า mod จบภารกิจหนึ่งทีนะ มันจะอยู่ในแฟ้มที่เรา มันจะอยู่ในดาวน์โหลดนะ ที่เราแบบดาวน์โหลดมาเก็บไว้ไหนก็อยู่ตรงนั้นแหละ แต่ว่าตอนแรกของผมมันเข้าดาวน์โหลด แต่ว่าไฟล์ดาวน์โหลดผมเยอะนะ ผมเลยมาไว้ที่ไฟล์ กดเข้าไปหนึ่งทีครับ กดตัวที่สอง มันก็จะได้มาแบบนี้นะ เรากดให้มันขึ้นแบบนี้นะ กดตัวข้างหน้า กดแช่ครับ แล้วก็กดคำว่าคัด กดจุด2จุดครับ เอาไปใน Android Data แล้วก็ com.rockstar แล้วก็กดเข้าไปในคำว่าไฟล์ แล้วกดปุ่มเขียวๆตรงนี้นะ แล้วก็กดติ๊กถูก แล้วก็อันนี้ไปเลยครับ ก็แค่นี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวไปดูในเกมกันเลย โอเคครับ เมื่อเรามาถึงหน้านี้เรากดออฟไลน์ไปเหมือนเดิมนะ กดเลื่อนขวาครับ เลื่อนขวาอีกรอบนึง แล้วเราก็กดเข้าใน BMX นะ โอเค โอเค เข้าเกมแล้วนะ นี่ครับ ดูเงินนะ ก็มีเงินเยอะแล้วอะไรแล้วนะ ก็ดูในแผนที่นะครับ ปลดล็อกเมืองทุกเมืองแล้วนะ ก็จะประมาณนี้ ก็มันปลดล็อกทุกเมืองแล้ว มันไปเมืองอื่นก็ได้นะ อันนี้มาเสกรถเนาะก็จะพาขับรถเล่นคร่าวๆนะ โอ้ย กดไม่โดน ก็สำหรับ อาวุธ ก็จะมีอาวุธพร้อมเลยนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ แล้วพบกันใหม่ขอบคุณครับ